ดีค่ะคุณนายถ่ายคลิปนะคะ วันนี้มาเดินชม ตลาดปลาที่วัดไผ่โรงวัว มีปลาช่อน
อันนี้ ได้กี่ตัวโลนึง
อืม
แต่ไซส์ที่พี่ตาสั่งไว้3
นี่
เอาอย่างนี้ก็ได้โลนึงเดี๋ยวสแกนเอา เราจะกินด้วย
อย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งซื้อ
เดี๋ยว ซื้อไป ฮะยังเหรอ
ป้าไปดูนู่นก่อน
ซื้อปลาดุกไปพี่
ดูไปเรื่อยๆก่อน
ปลาดุกแม่ก็ไม่กิน
นี่130อันนี้กี่ตัวโลเนี่ย
อันนั้น11ตัว
โอ้11ตัวอันนี้กี่ตัวนะ
อันนี้8เหรอ
8ตัวโล โอเค ไปดูไปเรื่อยๆก่อน
เดี๋ยว
นี่เห็นไหมมีสารพัด
อ๋อมีน้ำ
น้ำพริกก็มีน้ำพริกน่ากินนะ น้ำพริก ปลาสลิด อืม ปลาสลิด ปลาช่อน
อย่างเงี้ยชอบกรอบเดียว
ปลาดุกแห้งเลยจ้า
เพราะมันตัวเล็กไง
อืม
ชอบกรอบทีเดียวเลย
ปลาช่อน เหลืองๆนี่คือปลาดุกใช่ไหม ปลาสลิด
ร้านนี้ตัวเล็กอะ
อืม
อาจจะตัวเบลอเลย
อืม โอ้ร้อนมากเลย โอ้มีปลาซิวด้วย ปลาซิวอ้าว
ร้อนมาก ขายดีร้านนี้
ร้อนมาก ร้อนมากมายเลย
ร้อนมากมาย
ปลาดุกปลาช่อนปลานิลปลาสวายเลือกได้นะครับหลายโลลดได้นะครับ
ปลาดุกปลาช่อนตัวใหญ่มากเลย มีสารพัด ปลาแห้งก็มีปลากรอบ
ต้องตรงนี้
อันนี้ต้มพวงนะ
อร่อย
ปลาส้มก็มีนะคะ
ปลาส้มน่ากินต้องเอาเนื้อไม่เอาก้างปลาช่อน
อืม
อันนี้ปลาไอ้นี่
ปลาร้า
ปลาร้าปลาช่อน
ลูกใหญ่มากไอ้ตัวใหญ่มาก โอ้น้ำพริกน่ากินนะ นะ
แต่มันไม่เอาอะไรกินเลย
หน่อไม้ต้มก็มี
ถ้านนหิวไม่ซื้อแค่ ถ้านนไม่หิว
กระเทียมดองก็มี โอ้นี่สารพัด ปลาร้าก็มีอุ้ยหอมแมงดา หอมแมงดานะ
ดูก่อนได้จ้าตาแดงแมงดาไปย่างนาจ้ะ
หอมหอมแมงดา